はい、いただきますวันนี้นะคะมาพบกับ seeny The ที วี อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Minecraft เนี่ยเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดสาม นะคะ เรานะคะจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันค่ะ ว่าเราจะเป็นยังไงแล้วเราไปลงกันเลย แป๊บนึงนะคะ
โอเคค่ะ เมื่อกี้นะคะ พี่ก็ได้เสกเตียงออกมาเนาะ เพราะพี่ไม่ค่อยหาขนแกะเจอเท่าไหร่นะคะ พี่เป็นคนที่แบบไม่กล้าไปหานะคะ ก็แบบตอนนั้นก็เสกมานะคะ ตอนนั้นพี่ลืมเอาของออกค่ะ ก็ตอนนั้นแบบโอ๊ยก็เลยมาเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ก็เลยทิ้งบางส่วนออกไปนะคะ แบบบางส่วนไม่จำเป็นนะคะ เออ แต่พี่ก็อย่าเอาไม้ดำออกอะ เออไม่เอาดีกว่า เผื่อตอนไปถ้ำเดี๋ยวเราขึ้นมาไม่ได้นะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการฮะ คราฟโต๊ะคราฟค่ะ แล้วก็สติ๊กอะค่ะ แล้วก็วาง เราต้องการที่ขุดดาบ <laughs> เอ๊ะ ขวานนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ แค่นี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เราจะเอากล่องมาสักห้าอัน เอ้ย สอง สองค่ะ เพื่อทำการเก็บของนะคะ แล้วก็ทำการเอาหินใส่เข้าไปในนี้นะคะ คลิปนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคะ เว้ย ทำไมเป็นช่างคัดจมูกยิ่งเยอะนาน โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราขอทำการไปหาไม้ก่อนกัน เราจะเอาไปแค่ขวานนะ โอเค เดี๋ยวนะ เราขอไปหาไม้ก่อน โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ น้องๆบอกว่าพี่หาโหลดไหมคะ เวอร์ชันอะไรหรือคะ ศูนย์จุดสาม นั่นเองค่ะ ศูนย์จุดสาม นี้นะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรวิเศษมากมายหรอกค่ะ ก็แบบว่านะคะ ก็สามารถโหลดได้ใน Play Store ได้เลยนะคะ พี่จะบอกให้แล้วกันนะ ชื่อว่า Minecraft Crafting นั่นเองค่ะ น่าจะสะกดถูกหมดนะ วันๆแบบนี้นะคะ พี่ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่นะคะเป็นหวัดนั่นเองค่ะ ตอนไปบ้านญาติพี่นะคะ ก็แบบตอนนั้นนะคะ ก็คัดจมูกมาเลยค่ะ เพราะว่าเขาเปิดแอร์เยอะนะคะ แต่ก็นะคะ ไม่ได้มาแคสเกมหลายวันแล้วก็ขอแคสหน่อยก็แล้วกันนะคะ เพื่อทำให้น้องๆนะคะ ไม่ผิดหวังนั่นเอง เผื่อน้องๆอาจจะแบบอยากดูคลิปพี่ อาจจะไม่มีใครอยากจะดูคลิปพี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่เนี่ยโคตรขี้เบื่อนะคะ แต่ว่าพี่ก็อยากให้ยอดไลค์นะคะ มีทั้งเยอะๆเลยค่ะ เป็นหนึ่งแสนไปเลยก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ทาง มันก็ไม่มีทางไปแบบนั้นได้หรอกค่ะ เพราะว่าพี่แคสเกมไม่เก่งนะคะ ตอนนั้นพี่อยากเป็นความฝันก็คือพี่อยากเป็นนักแคส แล้วก็เป็นคนที่ชอบรีวิวมากเลยค่ะ แต่ตอนแถวๆภาคนี้ก็ไม่ค่อยรีวิวเยอะเท่าไหร่ ก็แบบจะต้องมาช่วยแม่ทำงานบ้าง ต้องมาทำการบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แบบ ก็ไม่ว่างทำคลิปนะคะ น้องๆอาจจะเบื่อก็ได้นะคะ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปพี่นะคะ ก็สามารถมาดูช่องพี่ได้เลยนะคะ seeny The ที วี นั่นเอง แต่ว่าพี่นะคะ บางครั้งพี่ก็จะลง YouTube แค่บางครั้งนะคะ เพราะว่าพี่นั้นเวลาตอนที่พี่จะลง YouTube มันก็แบบโหลดไม่ได้ไง ก็แบบต้องให้พี่นะ พี่ พี่สาวพี่นะคะ ก็ต้องมาให้โหลดเนาะ โอเคประมาณนี้ต่อไปเดี๋ยว อ๋อนี่ไงดอก ได้มาทั้งสองอันเนี่ย โหเยอะนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแดงๆแอปเปิลใช่ไหม เย้ ฉันชอบแอปเปิลที่สุดเลยอะ <laughs> โอ้ดอก ใช้มือดีกว่า เดี๋ยวขวานพัง นี่ไง ดอกเยอะ โห ต้องสิบนะ ไปปลูกดีกว่า อย่างนี้ก็ดอกด้วยเหรอ มาปลูกเลย ปลูกเลย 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 ปลูก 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 จะได้โตเร็วๆนะคะ โอ้นู่นไงดอก ดอกเยอะๆจะได้มีต้นไม้เยอะๆนะคะ สร้างบ้านของพี่นะคะ น้องๆก็สามารถช่วยพี่ออกแบบบ้านก็ได้นะคะ มีดอกไม้ด้วย เอาไปดีกว่า เผื่อจะได้เอาไปนี้ด้วย วิดอกมันตั้งสองอ่ะ ดูดิ คุ้มอ่ะ เวอร์ชันนี้นะคะ ก็เป็นเวอร์ชันที่แบบดอกไม้มันจะมีประหลาดประหลาดด้วยเนาะ โอ้เยอะไปไหมเนี่ยดอกเนี่ย ปลูกนี้มันดีกว่า ปึ๊บ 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 อุ้ยแบตจะหมดกัน อู้ปะ เจ็บเกินไป โอเคตอน อู้ โชคดีเลยของข้าขนาดนี้นะ พี่ <laughs> เป็นคนชอบกินแอปเปิลมากเลยค่ะ ชอบแอปเปิลมากเลยอะ หวังว่าพี่ก็ชอบ แล้วทำไมพี่ชอบแอปเปิลจังเลยคะ จะเอามาค่ะเป็นแอปเปิลทองอะ มีแอปเปิลอีกไหมอยากได้ <laughs> โอเคค่ะ เรานะคะก็ได้พอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการหาขอน จะดับเลยมาตั้งนานเนี่ย โอเค ขอนไม้ ขอนไม้นี่พี่ก็จะไม่เป็นค้าแบบ เป็นเป็นไม้แปรรูปนะคะ ไม้โอ๊กก็ต้องใช้เยอะๆ นี่ตรงนี้ไม่ทำด้วยอยากเข้าจริง แต่ค่อยเข้าแล้วกัน
เยอะไปนะเนี่ย ประมาณนี้กัน โอเคค่ะสำหรับ part นี้นะคะ ก็ยาวพอสมควรสำหรับพี่นะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมฝากความคิดเห็นด้วยช่อง seeny The ที วี นั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย